สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับ Krulooktao ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์กันค่ะ สำหรับหนังสือที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐาน คณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ มาดูแบบฝึกหัด 9.4 นะคะ การเขียนรูปหลายเหลี่ยม เขียนรูปตามจินตนาการโดยใช้แบบของรูปที่เป็นรูปหลายเหลี่ยม ระบายสี ตั้งชื่อรูป และเติมคำตอบนะคะ เขาก็จะมีที่ว่างมาให้นะคะ นักเรียนก็เขียนรูปตามจินตนาการลงไปค่ะ เช่นรูปบ้าน รูปสัตว์ หรือรูปอะไรก็ได้นะคะที่นักเรียนชอบ แต่ต้องเป็นการนำรูปหลายเหลี่ยมมาประกอบกันค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็ดูว่าในรูปของนักเรียนมีรูปหลายเหลี่ยมชนิดใดบ้าง ครูก็มีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ ครูก็จะวาดรูปบ้านค่ะ แล้วก็มีทางเดินนะคะ แล้วครูก็จะมาวาดต้นไม้2ต้นนะคะ และก็มีดอกไม้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาระบายสีให้สวยงาม แล้วก็ตั้งชื่อรูปนะคะ ครูก็จะตั้งชื่อรูปนี้ว่าบ้านของฉันค่ะ แล้วเราก็มาดูนะคะว่ารูปนี้มีรูปหลายเหลี่ยมชนิดใดบ้าง ในรูปนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วย รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยม และรูปหกเหลี่ยมค่ะ